สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะพามาเปลี่ยน ตัวแผ่นชาร์จนะครับ แกนแกนฟีราโน่คันนี้เป็นตัวปีแรก เป็นตัว gen แรกนะครับ มันมีอาการ ดับทีนี้ลูกค้าเขาไปเปลี่ยน วัดไฟมาแล้วนะครับ เขาบอกมันยังมีอาการเหมือนจะดับอยู่ เอาไหมผมลองขี่ ผมก็ลองขี่อยู่ประมาณสองสองร้อยกิโลแล้ว ในสองร้อยกิโลนี่เจอแค่อาการเดียวเองหน้าไมล์มันกวาดแต่รถไม่ดับนะครับ ลูกค้าก็เลย เพื่อความสบายใจเขาบอกงั้นเปลี่ยนแบตเตอรี่กับเปลี่ยนแผ่นชาร์จเลย เดี๋ยวนี้มาดูนะครับ เปลี่ยนแผ่นชาร์จต้องรื้ออะไรบ้างนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับ มาลองดูกัน แกรนด์ฟีราโน่ตัว gen แรกอะแผ่นชาร์จมันอยู่ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ มันเลยต้องรื้อรื้อเยอะหน่อยหนึ่งเพราะเราต้องถอดตรงเนี้ย มันถอดท้ายไม่ได้นะ ต้องถอด U-box ออก จะถอด U-box ได้ก็ต้องถอดชิ้นหน้านี้ออกนะครับ แล้วถอด U-box ออก ถอดไอ้อันนี้ออกนะครับ แล้วก็ชัก ชักท้ายนี้ออก อ่าเดี๋ยวดูมันรื้อกันเลยนะครับ เนี่ยก็ถอด U-box มาแล้วนะครับ เนี่ย แผ่นชาร์จมันอยู่ตรงเนี้ย ทีนี้มันมันต้องขันด้านนี้นะครับ เธอถ้าจะล้วงนี่มันก็ยากนะครับทำงานยาก เดี๋ยวก็จะถอดชุดนี้กับถอดหลังนี้ออกต่อนะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเนี้ยเวลาถอดมันต้องสไลด์ออกมานะครับ มันมีน็อตอยู่สองตัวสองฝั่ง เนี่ยเราถอดดึงดึงสไลด์ออก สไลด์ถอยหลังมาอย่างเงี้ยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวชิ้นต่อไป เนี่ยพอถอดมาแล้วมันก็ยังโดนบังอยู่ เห็นนะครับ ต้องถอดชิ้นนี้ เดี๋ยวผมจะถอดข้างนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะถอดวัดไฟจาก วัดไฟด้วยว่าไฟออกเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวถอดชิ้นนี้ กับชิ้นนี้ ดูนะครับ ชิ้นนี้อีกชิ้นหนึ่ง ที่เวลาถอดต้องต้องสไลด์เหมือนกันนะครับ แกะอันนี้ก่อนแล้วก็ดึงสไลด์มาข้างหลังครับ นี่ เห็นนะครับ ดึงสไลด์มาข้างหลัง เห็นเขี้ยวไหมครับ โอเค เดี๋ยวรื้อต่อครับ เดี๋ยวจะถอดชิ้นใหญ่นะครับ ก็คือเอานี้ออก แล้วก็จะมีน็อตอยู่ข้างในนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ง้างก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปถอดฝั่งนู้น จะได้ทำงานง่าย น็อตตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็มีน็อตข้างใน ในนี้ ในนี้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวถอดต่อครับ เรียบร้อยก็แค่นี้ ก็เจอแผ่นชาร์จแล้วก็ ไขออกได้ ก็แกรนด์ฟีราโน่ใน gen แรกนะครับ ก็เปลี่ยนแผ่นชาร์จมีแค่นี้นะครับ แต่พวกที่เป็นไฮบริด gen สอง gen สามไปแล้วอ่ะ แผ่นชาร์จนี้มันไม่มีนะครับ มันไปรวมอยู่ในกล่อง อี ซี ยู โอเคครับ ก็คลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ